สบายดียามเช้าเนาะมันสมมติจะพาไปเก็บเห็ดปวกพี่น้องที่เฮาเขียนไว้เมื่อวานนี้เนาะ สมมติสิพาไป ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้าครึ่งเนาะฝนก็ได้ตกลงมานะพี่น้อง สมมติก็สิได้ไป เพราะว่าเฮาย่านมันบานเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งกับสมมติใส่เลยสมมติ สิพาพี่พาน้องไปเบิ่ง เห็ดปวกพี่น้องเอ้ย ฝนก็ได้ตกลงมาเบิดมือเบิดคืนเนาะพี่น้องเนาะทางหน้าสมุทร ไปพี่น้องไปเก็บเห็ดปวกน้ำสมุทรกัน ฝนกระตกนี่เขาสมุทรได้นี่พี่น้อง หน้าสมุทรเองเนาะ ก็บ่ค่อยงามพอเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะ ไปกับสมุทรพี่น้อง สมุทรสิ ไปเก็บเห็ดปวก นี่ก็คือทงหน้าสมุทรเอง อุ้ยเกือบเมิน พูนพูนอยู่ป่าหัวหน้าผู้สมุทรสิไปเก็บเห็ดปวกเนาะพี่น้องเนาะ ไงเราได้ใส่เบ็ดป่าไว้เนาะพี่น้องเนาะ ปลาคอพี่น้อง นี่อีกหลังหนึ่งพี่น้อง นี่ก็ปลาคอเนาะ สองหลังพี่น้องปลา เราได้ใส่เบ็ดไว้เนาะ มาเบิ่งหลังที่สามเนาะพี่น้องเนาะ หลอนพี่น้องหลังที่สาม แต่ซุ่มเฮาก็บ่ได้ปลดเอานะพี่น้องปลาพ่อใหญ่ รอเรามาตีนยามอีกของเราเนาะ เพราะว่าสมุดสิไปเก็บเห็ดปวกนะ สมุดก็เลยบ่ได้เอา ก็ถือป่าอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หลังที่สามพี่น้อง แต่เฮาก็บ่ได้ปลดเอาของเราคือเก่าคือเดิมหั่นแหละพี่น้อง <coughs> หลังที่สาม หลังนี่ล่ะ หลังนี่นะจีหลอนหลอนเนาะพี่น้องเนาะ สามตัวเลยเนาะ <coughs> ถือปลาข้อพี่น้อง ถือปลาข้อถือปลาข้อ หู หูหลังนี่ถือปลาข้อใหญ่พี่น้อง พี่น้องพี่น้อง หลังนี่ถือปลาข้อใหญ่หรือปลาดุกวะ หูปลาดุกโอ้โห ขาดพี่น้อง ปลาดุกเราขาดพี่น้อง อันนี้ล่ะอันนี้ก็ปลาคอเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็มีแต่ปลาคอถือข้างในด้วย ปลาดุกกำลังเหลืองแอมแต้มอยู่ดูดเนาะพี่น้อง เออเออสมุดน้ำปัก นี่ก็น่าสิโดนปลาบ่โดนโดนเขียดที่เนาะ ฝนตกนี่ใส่เบ็ดนี่ม่วนได้พี่น้อง กินดีอะลิ ตอนนี้เราก็ได้ฮอดป่าเห็ดปวกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ยพี่น้อง <coughs> เก็บเห็ดน้ำสมุด สมุดก็ได้บุบไป อืมเราก็ได้เบ็ดกบเนาะ ตอนนี้เราก็ได้ฮอดป่าเห็ดปวกแล้วพี่น้อง เป็นที่เรียบร้อยเลย
คนว่ามีตา
มีแต่เห็ดปวกเด้อพี่น้องเด้อ
อืม เด็กกบเขาก็อย่าง
มีแต่เห็ดปวกพี่น้อง
นี่เด้นี่
มันนั่งอยู่ที่แจ๊คเลย
อืม
เห็ดปวกพี่น้อง จะมาเกิดภาพของคนมันเก็บเห็ดปวกเนาะ
แต่ถ้าเป็น
เห็ดกันรุ่นเลยพี่น้องเอ้ย
อืม มีแต่เกาะ
โอ้ยฮักจะมาเป็นพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งเห็ดปวกพี่น้อง
วันนี้เนี่ยแหละ มันแห้งด้วยทาง
พ่นลิ้นเลย
มันจะได้เก็บเห็ดที่พี่น้องเนาะ
นี่เด้ไผนี่ขวดมันขึ้น
นี่เรา
เห็ดปวก
มันแบบมันเป็น อืม แต่เรื่องที่ผมจะต้องให้ให้ที่ ดอกมันไม่ค่อยดู ฮะ เป็นสัญญาณดี ใช้ยังไม่เก็บส่วนคนละกัน ก็จะให้ เป็นปี
อุ้ยมันบ่งกือ
เป็นประจำ อันนี้มันเกี่ยวไงครับโคไปเบิด
โอ้ยดอกนี่
ถ้าเขาบอกเลยอันนี้คือใหญ่ครับพวกเลย มันบ่ใหญ่ดอกเถอะ
จ้ะ
บ้านก็ซ้ำนี่
เขาเห็นแล้วมันไง มันเก่งป้า ป้าถือขนาดเลยทุกคน
มันเกิดจะเห็นหลายปลาไฟใหญ่
ได้ไปไม่เบ็ดเลย
ตัวแล้วมีทางขายอีทำภาษาเนี่ย
เบ็ดเราไปใส่จนเบิดเลยค่ะ จะใช้เขาเอาน้องสอด
เออ
จะให้ใช้ จะขายคนเดียวเลย
ปิดแล้วได้ถ่ายใหม่
เบ็ดเสร็จแล้วเขาก็ได้ซ้ำนี่เนาะเห็ดปวกเพราะว่าเขาเก็บกับบัตรคอยเบิดหันนะพี่น้อง
อืม
เขาก็สิเก็บต่อไปเรื่อยๆเนาะอันนี้เขาจะเอาเมื่อเก็บไว้ก่อน อันนี้คือเห็ดปวกเนาะพี่น้อง ของแซลมอน
โอ้ยคือวุ่นก็กดเนาะ
เห็ดปวกเลย ไป
ดี ดีนะครับ
เอาเมื่อบ่
บ่เอาแต่จอกนี่เมื่อ
ดีนะครับพยายามดีได้นะ
ไปเมื่อยิงแม่ เขาก็ให้แม่เขาเอาเมื่อเก็บก่อนเนาะเพราะว่าเขายังสิเลาะ แล้วเขาก็สิ เลาะไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆต่อไป
นี่ไปเก็บ
เก็บต่อไป เขาก็ให้แม่เขาเอามือเห็ดถา
เดี๋ยวว่าคือ จะไม่ใช่
อย่าแกล้งใส่ปลาเด้อแม่
ฮะ
ฝนตกจะไปแกล้งเห็ดปวกใส่ปลาเด้อ
เป็นอย่าง
มันข้าว
เฮ้ยอะไร
อืมแกงกับแกงใส่หน่อไม้สมรสบ่ต้องมาแกงใส่ปลา ปาดพี่
เหยียบ
ในตีนกู
เอียนไงที่สุด
บ่แม่น อย่าว่าลายบัก เมื่อโลด
ใส่ไปแล้วเนาะ
เมื่อโลด เฮาก็ได้มาแต่มาแต่เก็บเห็ดปวกกันเนาะพี่น้อง
อย่างก็จะกิน
เห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวก ก็ได้บ่หลาย
ยุดไปแล้วก็บอก
พี่น้องตอนนี้เฮาได้เจอเห็ดผึ้ง หลายอหลีพี่น้องมันเป็นพันอยู่ มาเบิ่งก็สาวหมดนะพี่น้อง พูนพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอาซ้อนน้ำสาวหมดปะ มันก็เถ่า พี่น้องเอาเอาเอาเบิ่ง โอ้ ดึงออกมาเบิ่งดึงออกมาเบิ่ง พี่น้องเอ้ยเสียมเลยนะนำเลย
มันเถามันเหี่ยว กระทางอยู่เทิงพู้น
โอ้พี่น้องเอ้ย มีแต่เห็ดแถวนี้ตะพังหวยบ่มีไผลงมาเนาะพี่น้อง พี่พี่น้องเอ้ยพี่ มีแต่เห็ด สมุดขามน้ำหวยบ่ได้เนาะบางช่วงซ้ำมือใครมันขามมาเนี่ยโอ้เต็มกระถางพุ่น มีแต่เห็ดเผิงเถาพี่น้อง เถาเฮาก็สิเอาเนาะ สมุดก็ได้เห็ดเต็มกระถางอะเนาะสมุดก็สิเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยพี่ เห็ดเผิง มันก็เมื่อกัน
สิเลาะหิมหวยเนี่ย เบิ่งเฮ็ด
กะ ครึมฟ้าครึมฝน ตกลิ้นเลยอยู่ เราก็มาสองคนคือเก่าพี่น้อง นี่สมุดกำลังได้ย่างขามน้ำขามในเนาะ
มาตีแหละ สิบ่ได้ขามไปเอาอีกบ่
เบิ่งพี่น้อง
มาติ
เออเออคมพร
มา
สมุดขามน้ำหัวเออเออ เอ๊ะเอ๊ะ มาขามบ่ได้พี่น้อง แต่คนขามมาก่อนแหละ เออหมดขามน้ำไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ คนก็ลิ้นเลยพี่น้อง พี่ขามไปเอามาสิ
ใช่ล่ะ
ตามน้ำหอย นี่เฮ็ดเฮาเต็มทาง ขามขามไปเอามันบ่
ตามมาแล้วจะได้ใส่แล้วมัน กิ๊ก